ก้าวแรกของกองกำลังไทย สงครามลับในลาว ภูมิหลังการแบ่งฝ่ายในลาว สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThaiMyth ของเรา วันนี้บอกเลยว่ามีเรื่องราวของการส่งกองกำลังจากไทย ไปรบในลาว มาเล่าให้ฟังครับ มาดูต้นสายปลายเหตุว่า ไทยส่งกองกำลังไปในลาวได้ยังไง เริ่มต้นจากอะไร เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับสงครามตัวแทน หรือเรื่องราวการแทรกแซงของ CIA ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในหนังสายลับ แต่ขอบอกเลยนะครับว่า เรื่องจริงที่เกิดในลาวน่ะ ยิ่งใหญ่กว่ามาก ใครจะไปคิดจะว่าประเทศเล็กๆอย่างลาว จะกลายมาเป็นสนามรบตัวแทนของมหาอำนาจโลกได้ขนาดนี้ ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อย หรือในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ลาวในตอนนั้นแบ่งออกเป็น สาม ฝ่ายการเมืองใหญ่ๆครับ ผมจะเล่าให้ฟังแต่ละกลุ่มมีที่มาและเป้าหมายต่างกันยังไง มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยครับ ฝ่ายแรกคือฝ่ายคอมมิวนิสต์ประเทศลาวนำโดยไกรสร พรหมวิหาร คนนี้คือแกนนำคนสำคัญครับ ฝ่ายนี้มีแรงหนุนมหาศาลจากเวียดนามเหนือ และสหภาพโซเวียต เป้าหมายก็ชัดเจนเลยครับ คือการปกครองลาวในแบบคอมมิวนิสต์ พวกเขาได้ตั้งกลุ่มกองโจรลาวแดงขึ้นมา เพื่อโค่นล้มฝ่ายรัฐบาลที่สนับสนุนสหรัฐให้ได้ ทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะหรือ ก็เพราะพวกเขามองว่าวิถีคอมมิวนิสต์จะเป็นทางรอดให้ลาวที่ต้องการความเท่าเทียมไม่มีชนชั้นน่ะสิครับ ฝ่ายที่สอง ฝ่ายกลางครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อแนวลาวรักชาติ กลุ่มนี้เป็นตัวแทนของประชาชนคนลาวที่หวังจะรักษาประเทศให้เป็นกลาง ไม่ยุ่งกับใคร ฝ่ายกลางนี้ประกอบไปด้วยข้าราชการ ชนชั้นกลางและกลุ่มที่ต้องการให้ลาวไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลจากมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย ใจหนึ่งก็ไม่อยากเห็นลาวเป็นคอมมิวนิสต์ แต่อีกใจก็ไม่อยากให้ลาวเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเต็มตัวนะครับ เป็นกลุ่มที่หนักใจจริงๆ และกลุ่มสุดท้ายครับ ฝ่ายขวา หรือฝ่ายนิยมราชวงศ์ กลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนจากไทยและสหรัฐโดยตรงเลยครับ เหตุผลหลักๆที่สหรัฐเข้ามาช่วย เพราะเขากลัวว่าถ้าลาวตกอยู่ในกำมือของคอมมิวนิสต์ จะเหมือนโดมิโนที่ล้มทับไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่ะสิครับ ไทยเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะเราอยู่ติดกับเรานี่นา ฝ่ายนี้เลยร่วมมือกับ CIA อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค สงครามในลาวนี้ถือเป็นการต่อสู้ที่มีเดิมพันสูงจริงๆครับ มหาอำนาจแต่ละฝ่ายต่างก็ต้องการครองอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทำให้ลาวที่เป็นเพียงประเทศเล็กๆ ต้องมาแบกรับการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนและรุนแรงเหล่านี้ไปด้วย บทบาทของ CIA และสงครามลับในลาว เอาละครับ พอพูดถึง CIA กับการแทรกแซงลับๆในลาว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องลับขนาดนั้น คำตอบคือ ข้อตกลงเจนีวานั่นเองครับ ข้อตกลงนี้ห้ามไม่ให้มีการแทรกแซงทางทหารจากต่างประเทศในลาว และประเทศใกล้เคียงโดยเด็ดขาด แต่ด้วยความกังวลของสหรัฐที่เห็นการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ลุกลามไปทั่วเอเชีย พวกเขาจึงเลือกที่จะเข้าไปปฏิบัติการแบบลับๆ โดยไม่ให้ใครจับได้ แต่จริงๆ ก็ไม่ได้ลับขนาดนั้นครับ แค่ไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แล้ว CIA แอบสนับสนุนยังไงในลาว ก็คือใช้ไทยเป็นฐานปฏิบัติการ ตั้งแต่สร้างสนามบินลับๆ ในชนบท ไปจนถึงเส้นทางขนส่งกำลังเสริมและอาวุธ ทุกอย่างเริ่มจากฝั่งไทยแล้วส่งเข้าไปในลาว หรือบางทีก็อาจจะให้ไทยเข้าร่วมภารกิจลับๆ ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ CIA ยังได้ส่งหน่วย กรีนแบเร่ต์ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในทุกยุทธวิธี เพื่อรบในพื้นที่ชนบท พวกเขาเข้าไปฝึกทหารฝ่ายขวา และนายทหารอย่างร้อยเอกกองแลให้ใช้กลยุทธ์ใหม่ๆ พร้อมเครื่องมือที่จำเป็นในการสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ กลยุทธ์แบบกองโจรและยุทธวิธีการสื่อสารที่ทันสมัย เป็นทักษะที่กรีนแบเร่ถ่ายทอดให้ฝ่ายขวาในลาวผ่านการฝึกเข้มข้น อย่างที่หลายคนเคยได้ยินชื่อรัฐประหารทรานซิสเตอร์นั่นแหละครับ เกิดจากความรู้ที่ CIA ถ่ายทอดผ่านหน่วยนี้ในช่วงนั้น กรีนแบเร่เป็นทหารพิเศษที่มีชื่อเสียงเรื่องภารกิจท้าทาย เช่น ในสงครามเวียดนามพวกเขามีภารกิจที่โดดเด่นมาก หนึ่งในนั้นคือการฝึกกองกำลังท้องถิ่นป้องกันเวียดกงในหมู่บ้านชนบท และยังมีภารกิจล้วงลับในลาว ผ่านโครงการ Operation White Star เพื่อช่วยป้องกันเส้นทางโฮจิมินห์ ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งเสบียงสำคัญของเวียดนามเหนือ ขณะเดียวกัน หน่วยนี้ยังเข้าไปจัดตั้งหมู่บ้านยุทธศาสตร์ และสร้างแนวป้องกันร่วมกับชาวบ้านท้องถิ่น เพื่อป้องกันการรุกล้ำของฝ่ายคอมมิวนิสต์ นี่เป็นการส่งเสริมยุทธวิธีเชิงจิตวิทยาอย่างเต็มที่ กลับมาที่ลาวครับ ที่ลาว ฝ่ายเวียดนามเหนือ ซึ่งสนับสนุนกลุ่มคอมมิวนิสต์ลาวอย่างประเทศลาว สนับสนุนอย่างเปิดเผย ไม่ได้ปิดบังแบบฝั่งสหรัฐ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าฝั่งไหนได้รับการหนุนหลังจากมหาอำนาจอะไรบ้าง สงครามลาวจึงไม่ต่างจากสงครามตัวแทนที่มหาอำนาจใหญ่ๆ อย่างสหรัฐ และโซเวียตใช้ในการขับเคี่ยวกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เอง ผลกระทบต่อภาคอีสานของไทย นี่แหละครับฐานทัพสหรัฐในอีสานบ้านเรามันไม่ได้มีผลแค่เรื่องความมั่นคง แต่ยังกระทบมาถึงเศรษฐกิจชุมชนด้วย หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ว่าภาคอีสานที่เดิมทีดูแห้งแล้ง ไม่ค่อยมีอะไร แต่พอสหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพแบบเต็มตัว อย่างที่อุดรธานีและนครพนม ภูมิภาคนี้กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันตา การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ไหลทะลักเข้ามา ทั้งการสร้างถนน สร้างสาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อให้พร้อมรับการเคลื่อนย้ายกำลังพล แล้วถนนมิตรภาพที่หลายคนขับผ่านกันทุกวันนี้ ที่จริงแล้วก็คือหนึ่งในโครงการที่สหรัฐ สนับสนุนในช่วงนั้นนะครับ สร้างขึ้นเพื่อลำเลียงกำลังพลจากภาคกลางไปอีสานได้ง่ายขึ้น ถ้าลองคิดตามก็เหมือนทางด่วนสมัยใหม่สำหรับการเคลื่อนย้ายกำลังพลเลย แต่แน่นอนพอสงครามสิ้นสุดลง ทหารสหรัฐก็ถอนตัวกลับบ้าน แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เศรษฐกิจในอีสานที่พึ่งพารายได้จากฐานทัพ และการจ้างงานที่เกี่ยวข้องก็เริ่มสั่นคลอน ชาวบ้านที่เคยมีรายได้จากการค้าขายหรือรับจ้างในฐานทัพต้องเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงทันที เหมือนกับว่าเศรษฐกิจในอีสานที่เคยรุ่งเรืองอยู่ได้ไม่นาน ก็กลับมาเงียบเหงาอีกครั้ง เพราะการถอนตัวของทหารสหรัฐ นี่แหละครับ ที่ทำให้ชาวอีสานหลายคนต้องปรับตัวหันกลับมาหาอาชีพดั้งเดิมอีกครั้ง หลังจากสงครามจบลง รัฐประหารทรานซิสเตอร์ในลาวปี สอง พันห้าร้อยสาม ครับทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกกันที่รัฐประหารทรานซิสเตอร์ของลาวในปี สองพันห้าร้อยสาม หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งในเหตุการณ์พลิกโฉมที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันในกรุงเวียงจันทน์ คนฟังอาจสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่ารัฐประหารทรานซิสเตอร์ นี่คือคำถามดีเลยครับ ต้องขอบอกเลยว่ามันเกี่ยวกับวิทยุทรานซิสเตอร์จริงๆ แต่ไม่ใช่แบบรายการเพลงนะครับ เป็นการประกาศยึดอำนาจโดยตรงเลย เริ่มจากร้อยเอกกองแล นายทหารหนุ่มชาวลาวที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล และต้องการให้ลาวมีนโยบายเป็นกลางในการเมืองโลก ซึ่งตอนนั้นสงครามเย็นกำลังดุเดือด เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสาม ร้อยเอกกองแลก็นำทหารเข้ายึดกรุงเวียงจันทน์ได้สำเร็จ และด้วยวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก CIA เขาใช้วิทยุนี้ประกาศยึดอำนาจ โดยเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินไปทั่ว จนการรัฐประหารครั้งนี้ได้ชื่อว่ารัฐประหารทรานซิสเตอร์ ตามเครื่องมือสื่อสารที่กลายมาเป็นอาวุธสำคัญในเหตุการณ์นี้ แล้วถามว่าทำไม CIA ถึงมาช่วยฝึกฝนและสนับสนุนกองทหารลาวฝ่ายขวา ต้องย้อนไปดูยุคสงครามเย็นเลยครับ สหรัฐหวั่นใจว่าลาวจะกลายเป็นฐานที่มั่นของคอมมิวนิสต์ ก็เลยแอบฝึกฝนทหารในลาวเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกัน ฝึกแล้วก็ต้องรักษาภาพการเป็นกลางด้วย ส่วนที่สัญญาเจนีวาบอกชัดเจนว่าห้ามมีการแทรกแซงทางทหารในลาว ดังนั้น CIA ฝึกทหารตอนกลางวัน พอตกเย็นก็ถอยกลับไทย เพื่อไม่ให้ดูเหมือนมีทหารต่างชาติค้างคืนในลาว ลับใช่ไหมครับ นอกจากการฝึก ยังมีการแจกวิทยุทรานซิสเตอร์ให้กองทัพใช้สื่อสารกัน ซึ่งวันหนึ่งที่ร้อยเอกกองแลประกาศผ่านวิทยุทรานซิสเตอร์ ว่านี่ไม่ใช่แค่การฝึกธรรมดาอีกแล้ว แต่คือการยึดอำนาจ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและง่ายดาย โดยใช้กลวิธีที่ CIA เคยสอนมา เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากคอมมิวนิสต์ลาว แต่สุดท้าย การประกาศเป็นกลางของกองแลก็ไปขัดใจฝ่ายขวาของลาวและสหรัฐครับ หลังจากยึดอำนาจสำเร็จ ร้อยเอกกองแลตั้งใจที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นกลางตามข้อตกลงเจนีวา ซึ่งก็น่าจะดี แต่ใครจะคิดว่าเวียดนามเหนือจะเข้ามาหนุนหลังรัฐบาลใหม่ของกองแลอย่างเต็มตัว ทำให้ลาวตกอยู่ในความขัดแย้ง และกลายเป็นสนามรบของสงครามเย็นเข้าเต็มๆ แทนที่จะเป็นกลางจริงๆ สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้น ฝ่ายขวาอย่างพลโทภูมิ หน่อสวรรค์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ และไทยก็เตรียมยึดอำนาจคืนกันอีกครั้ง ดังนั้นการรัฐประหารทรานซิสเตอร์ครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การยึดอำนาจเท่านั้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามตัวแทนในลาวที่ดึงทั้งมหาอำนาจ และประเทศใกล้เคียงเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น เรียกได้ว่าสงครามเย็นไม่ได้เย็นอย่างที่คิดเลยครับ ไทยสนับสนุนพลตรีภูมิ หน่อสวรรค์ในลาว เอาละครับเพื่อน ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่ร้อยเอกกองแลยึดเวียงจันทน์และตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าจะเอ็นเอียงไปทางฝ่ายซ้ายมากกว่า ไม่แปลกเลยที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามอย่างพลตรีภูมิหน่อสวรรค์ต้องเริ่มเคลื่อนไหวทันทีเพื่อยึดเวียงจันทน์คืน เหตุการณ์นี้เรียกว่าเดือดขึ้นเรื่อยๆในลาวเลยนะครับ พลตรีภูมิ ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มฝ่ายขวาของลาว ตอนนั้นก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จากฝั่งไทยว่ากันว่าเป็นญาติทางแม่ของจอมพลสฤษดิ์ซึ่งเป็นคนจากฝั่งลาว อาศัยอยู่มุกดาหาร ดังนั้นสิ่งแรกที่ภูมิทำก็คือการหันมาพึ่งพาความช่วยเหลือจากทั้ง CIA และไทย เพื่อเตรียมกำลังต่อสู้กลับไปยึดเวียงจันทร์ และถ้าถามว่าไทยมีส่วนร่วมยังไง จอมพลสฤษดิ์เปิดโอกาสให้ทหารไทยเข้าร่วมปฏิบัติการลับในลาว ในฐานะอาสาสมัคร ซึ่งเรียกได้ว่าทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้ภูมิภาคนี้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ก้าวแรกของกองกำลังจากไทยในสงครามลาว เริ่มจากตรงนี้เอง เอาละครับทุกคน ถึงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกจุดเริ่มต้นของการที่ไทยต้องส่งกำลังเข้าไปมีส่วนในสงครามลาว ซึ่งเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งมาก ย้อนกลับไปในช่วงนั้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้นำไทยได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ นั่นคือการสนับสนุนตำรวจพลร่มหรือหน่วย พารูเข้าไปช่วยเหลือพลตรีภูมินอสวรรค์ฝ่ายขวาของลาว ในการยึดคืนเวียงจันทร์จากกองกำลังของร้อยเอกกองแล แล้วทำไมต้องเป็นตำรวจพลร่มหรือพารู นั่นก็เพราะหน่วยนี้คือสุดยอดทีมลับของไทยในยุคนั้น ซึ่งก่อตั้งขึ้นพร้อมการฝึกจาก CIA โดยตรงครับ หน่วยพารูนี้เป็นใคร อธิบายง่ายๆ ก็คือพวกเขาเป็นตำรวจพิเศษที่ถูกฝึกให้ทำภารกิจลับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ทั้งงานจิตวิทยาสงคราม การลาดตระเวนแบบซุ่มโจมตี หรือการโจมตีอย่างรวดเร็ว พารู นี่เก่งในทุกด้านจริงๆ และยังทำงานร่วมกับ CIA อย่างแน่นแฟ้นมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง โดยพวกเขาจะประจำอยู่ที่ค่ายนเรศวร หัวหิน แล้วทำไมหน่วยนี้ถึงสำคัญขนาดต้องยกไปช่วยลาว นี่แหละครับ หน่วยพารูด้วยความที่ว่าเป็นตำรวจ ไม่ใช่ทหาร จึงเลี่ยงเรื่องการผิดสนธิสัญญาเจนีวาไปในตัว แต่ว่าพารูไม่ได้เป็นแค่ตำรวจธรรมดา แต่คือทีมรบพิเศษที่มีฝีมือรบระดับพระกาฬ สามารถปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลอย่างภูเขา ป่าในลาวได้อย่างชำนาญ และการสนับสนุนที่ว่านี้ก็เป็นส่วนสำคัญของภารกิจที่รู้จักกันในชื่อ Operation Momentum ซึ่งเป็นแผนของ CIA เพื่อฝึกฝนชาวม้งให้เป็นกองกำลังเสริมต่อต้านคอมมิวนิสต์ในลาวโดยตรง โดยหน่วยพารูเองเป็นกำลังสนับสนุนชาวม้ง นำโดยนายพลวังเปา ให้สู้รบกับกองกำลังของประเทศลาวและเวียดนามเหนือ โดยที่กองกำลังอาสาสมัครนี้ ทุกคนที่จะเข้าไปปฏิบัติการในลาว จะต้องลาออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อกันเหนียวถ้าถูกจับได้ และตั้งชื่อจัดตั้งของตัวเองขึ้นมาแทนชื่อจริง โดยกองกำลังตำรวจพลร่ม จะใช้ชื่อนำว่าพารูจะเข้าไปเป็นทีมเล็กๆ ห้าถึงหก คน ในจำนวนไม่กี่ทีม เพื่อไปประจำอยู่ตามกองพันต่างๆ เพื่อเป็นผู้นำปฏิบัติการ และฝึกกองกำลังในลาว โดยในช่วงหลังนอกจากพารูแล้ว ก็มีทหารหน่วยรบพิเศษของไทย เข้าไปเพิ่มอีกหลายทีม เป็นทีมเล็กๆเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็เป็นทีมของพลเอกพันลบปิ่นมณีปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พลเอกพันลบ สมัครเข้าเป็นหัวหน้าชุดสตาร์ดีม หรือที่เรียกว่า Special Force เข้าไปปฏิบัติการลับในประเทศลาว และโดยได้เป็นหัวหน้าทีมภารกิจนอกราชการ ลอบสังหารและภารกิจกองโจรในสงครามเวียดนาม โดยในทีมมี หก คน ทุกคนต้องลาออกจากราชการก่อน ภารกิจคือซุ่มยิงนายทหาร วางระเบิดเส้นทางลำเลียง ตัดกำลังข้าศึกทุกรูปแบบ ร่วมกับทหารลาว ในการโจมตีเวียดนาม ซึ่งเป็นที่มาของซอทีม นักรบรับจ้างที่ดูได้ทางช่องของเรา ซึ่งเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามลับในลาวที่สนุกตื่นเต้นและได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน และแน่นอนครับ การส่งกำลังของไทยครั้งนี้ไม่ได้ทำกันโต้งๆให้เห็น แต่เป็นการส่งแบบลับๆ ภารกิจเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นการปูทางให้กับความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐ ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นการสนับสนุนที่เชื่อมโยงกัน จนกลายเป็นส่วนสำคัญของสงครามเย็นในภูมิภาค ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว พอจะเห็นภาพกันไหมครับว่าหน่วยพารูมีบทบาทขนาดไหน การเคลื่อนไหวในครั้งนั้น นอกจากจะช่วยภูมิสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้ ยังทำให้ไทยกลายเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐ ในการต้านคอมมิวนิสต์อย่างเข้มข้นเลยทีเดียว บทสรุปทั้งหมดที่เราเล่ามานี้ คือภาพใหญ่ของจุดเริ่มต้นการส่งกองกำลังจากไทยเข้าไปร่วมรบในลาว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็นในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ขยายอิทธิพลมาใกล้ถึงบ้านเรา และเหตุผลสำคัญที่ผลักดันให้ไทยเข้าไปมีบทบาทในลาว ก็เกิดจากความกังวลต่อการแพร่ขยายของคอมมิวนิสต์ที่ส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของประเทศ ยิ่งเมื่อมีฝ่ายซ้ายประเทศลาวเข้ามามีอิทธิพลในลาว ด้วยการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือและโซเวียต ความเสี่ยงที่ลาวจะกลายเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ก็ทวีคูณขึ้น นี่จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยไม่อาจนิ่งดูดาย การที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้นำไทยในขณะนั้น ตัดสินใจจับมือกับสหรัฐ ส่งหน่วยตำรวจพลร่มเข้าไปสนับสนุนฝ่ายขวาของลาว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของบทบาททหารไทยในสงครามลาว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันอุดมการณ์ แต่เป็นเรื่องการป้องกันแผ่นดินไทย และด้วยความร่วมมือระหว่างไทยกับ CIA ของสหรัฐ ทำให้เกิดการฝึกฝนและสนับสนุนกองกำลังในลาวขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มชาวม้ง ซึ่งถูกฝึกให้ต่อสู้และขับไล่คอมมิวนิสต์ที่เข้ามาใกล้ชายแดนไทยทุกที สิ่งเหล่านี้เป็นการวางหมากสำคัญในสงครามตัวแทน ที่มีอิทธิพลมหาศาลทั้งต่อไทยและลาวในช่วงเวลานั้น ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นทั้งหมด และเป็นก้าวแรกของการสนับสนุนไทยสหรัฐ ในการร่วมมือกันสกัดการแผ่ขยายของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคนี้ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ThaiMyth ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต และถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เราจะมาตอบทุกคำถามแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สงครามเย็นไม่เคยเย็นอย่างที่คิดแน่นอนครับ สวัสดีครับ